สวัสดีครับ ไม่ว่าสหรัฐจะพยายามระงับความขัดแย้งทั่วโลก แต่บางกรณีความขัดแย้งเกิดจากตัวของสหรัฐและคู่กรณีซะเอง เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีปัญหากับสหรัฐ แต่ก่อนก็เคยค้าขายกันอยู่ ปัญหามันเกิดจากผู้มีอำนาจในเวเนซุเอลาต้องการสืบทอดอำนาจ แก้รัฐธรรมนูญ อยู่ยืด อยู่ยาว เลือกตั้งอย่างไรก็ชนะ ไม่เป็นประชาธิปไตยมากนัก และมีฝ่ายต่อต้านรัฐบาล และรัฐบาลมีการปราบ สหรัฐเลยคว่ำบาตรและประชาชนบางส่วนของเวเนซุเอลาต้องการการสนับสนุน ไม่ใช่อยู่ๆสหรัฐเข้าไปแทรกแซง พอสหรัฐเข้าไปช่วย ก็หาว่าสหรัฐเข้าไปปล้นน้ำมันตลอด ต้องดูที่มาที่ไปด้วย เรื่องไทยกับเขมรที่สหรัฐมาเป็นตัวกลาง คิดว่าจะมีนักวิเคราะห์หน้าเดิมๆบอกว่าสหรัฐจะมาแบ่งน้ำมันในอ่าวไทยแน่ๆ ไม่น่าจะพลาด กรณีของเวเนซุเอลาเกิดเรื่อง เพราะว่าอัยการของสหรัฐเพิ่มรางวัลนำจับนิโคลัส มาดูโร ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาในข้อหาค้าแป้ง แน่นอนมาดูโรไม่ยอมรับ บอกว่ารวยอยู่แล้วไม่คิดทำแบบนี้ ที่ผ่านมาทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนมาโดยตลอด มาดูโรไม่พอใจ จริงๆมาดูโรถ้าอยู่ในประเทศก็ไม่มีใครกล้ามาจับอยู่แล้ว แต่ว่ามาดูโรก็ฮึดฮัดเอาทรง สหรัฐเลยส่งเรือรบเข้ามา3ลำมาอยู่ในเขตทะเลสากล แต่ว่าเวเนซุเอลาส่ง F-16 ไปบินโฉบ บินไปแบบไม่ต้องขออนุญาตสหรัฐ สหรัฐเลยส่ง F-35 มา10ลำ มาดูงานแถวเปอร์โตริโก ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของสหรัฐ ในระหว่างนี้สหรัฐก็ใช้โดรนดักเก็บเรือส่งแป้งจากเวเนซุเอลาเป็นระยะระยะ เวเนซุเอลาเลยประกาศจะใช้ขีปนาวุธรวมถึงระบบป้องกันต่างๆ เพื่อสู้กับสหรัฐ เวเนซุเอลามีประมาณ 5,000 ลูก รวมถึงขีปนาวุธประทับบ่าอิกราด้วย ก็ตามสภาพ เพราะว่าเวเนซุเอลาโดนคว่ำบาตรมานานแล้ว ธรรมชาติของเผด็จการมักจะเข้าหาจีนเข้าหารัสเซีย ก็เพื่อมาประคองอำนาจ แน่นอนว่ารัสเซียช่วยเหลือเรื่องเศรษฐกิจอะไรกับใครไม่ได้ ก็ได้แค่ขายยุทโธปกรณ์ให้เป็นรุ่นส่งออกด้วย ส่วนจีนเวเนซุเอลาอยู่ไกลมาก ไม่คุ้มในการไปขนเอาน้ำมัน เศรษฐกิจของเวเนซุเอลาก็ไม่ดี ความเสี่ยงสูง จีนก็ช่วยเวเนซุเอลาได้น้อย ถ้าเวเนซุเอลาอยู่ใกล้ๆจีนมากกว่านี้ เสร็จจีนแน่ทั้งประเทศ เมื่อเวเนซุเอลาแข็งกร้าวห้าวแบบมะพร้าวหน้าแล้ง สหรัฐเลยกระตุกขวัญ ก่อนหน้านี้สหรัฐส่งเรือ uss gerald R. Ford เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินไปใกล้ๆเวเนซุเอลา ก็เพื่อสนับสนุนการปราบปรามการค้าแป้ง แน่นอนว่าไปเป็นขบวน มีเรือคุ้มกันไปด้วย เรียกว่า Carrier Strike Group ไปแบบครบทีม มีเรือพิฆาต3ลำไปด้วย บนเรือก็มีเครื่องบินอีกเพียบ พร้อมทุบแบบเต็มที่ อันนี้ว่าตึงเครียดแล้ว นอกจากนั้นสหรัฐยังส่งเรือพิฆาต USS Gravely ไปที่ Trinidad and Tobago ซึ่งอยู่ติดกับเวเนซุเอลาแบบ มากๆ เวเนซุเอลาก็ห้ามไม่ได้ด้วย และทรินิแดดก็ขัดสหรัฐไม่ได้ นอกจากนั้นนาวิกโยธินของสหรัฐยังไปซ้อมรบกับกำลังของทรินิแดด แน่นอนว่าทรินิแดดเอาด้วยกับสหรัฐแน่นอน เราจะเห็นว่ามันง่ายมากถ้าสหรัฐจะโจมตีเวเนซุเอลาไปกดดันไว้ก่อนให้หลอน บางทีอาจจะชนะโดยไม่ต้องออกรบก็เป็นไปได้ ใช้จิตวิทยาไปก่อน ให้เวเนซุเอลาระแวง และในประเทศของเวเนซุเอลาฝ่ายประชาชนก็คงเตรียมพร้อม ถ้ารัฐบาลเวเนซุเอลายึกยักโดนแน่ๆ ฝ่ายค้านเวเนซุเอลาก็ได้รับรางวัลโนเบลด้วย แต่ต้องไม่ได้ โดยภูมิศาสตร์ของเวเนซุเอลาเมืองหลวงอยู่ติดกับทะเล ทุบได้แบบง่ายๆ ถามว่าสหรัฐใกล้บุกเวเนซุเอลาแล้วหรือยัง บางคนคิดถึงการยกพลขึ้นบกแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไป ขยับเข้าไปใกล้ๆแบบนี้มีแผนอยู่แล้ว ถามว่า uss gerald R. Ford มีเรือพิฆาต 3-4 ลำพอไหม ในการบุกยึดเวเนซุเอลา เอ็ดมินคิดว่าพอแล้วแค่นี้เรียกว่าเกินพอก็ยังได้ ขึ้นอยู่กับว่าสหรัฐจะทำไหม แต่ว่าแนวโน้มที่จะสนับสนุนฝ่ายต่อต้านของเวเนซุเอลามีมากกว่าการบุกเอง กติกามันไม่ให้ในตอนนี้ รอให้เวเนซุเอลาโจมตีสหรัฐก่อน ตอนนั้นโดนแน่ๆ